สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการขุดหญ้าออกจากแปลงผักของเรานะคะ เราเล่นดินกันมาหลาย EP ไปแล้วหลายรอบไปแล้ว วันนี้เราจะมาขุดโดยใช้รถแมคโครจิ๋วในการขุดหญ้าออกนะคะ ต้นวัชพืชเนี่ยเราจะทำการปลูกผัก นี่เริ่มขุดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใช้นี่คาดออกได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวลองใช้นี่ดิ ได้ทุกคนนี่ไง เดี๋ยวเรากองไว้ตรงนี้เพื่อเราใช้รถคีบของเรามาคีบหญ้าออกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขุดหญ้าออก ได้แล้ว เดี๋ยวใช้คาดเกียร์นี่ในต้นเบลอเลย ทุกคนดูสิ น้องๆดูสิ เก่งมากเลย รถแมคโครจิ๋วก็ยังเก่งเลย นี่ เดี๋ยวเรามาขุดออกกันเลยดีกว่า จ้าเรามาดูใกล้ๆกัน นี่ถึงข้าจะจิ๋วแต่ข้าก็แจ๋วนะว้ายนี่คาดออกก่อน ชูน รวมกันอยู่ตรงนั้น ว้าว ดูดิทุกคน มันสะอาดขึ้นมาแล้วดูดิ เดี๋ยวเราจะรีบทำงานจะได้มีพื้นที่ในการปลูกผัก เอา ดู นี่โอ้โหเก่งมากเลยพี่แมคโคร เดี๋ยวเราช่วยงานเจ้านะ เดี๋ยวเราคาดออกให้ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงหุยเหลือตรงนู้นอีก เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ให้มันหมดนะคะ แล้วเราก็จะมาคาด โอ้ย นี่ ได้ยอดมาแล้ว นี่ นี่ เกียร์ไปเลย เกียร์ไปเลย ว้าว โอเคค่ะทุกคน วันนี้งานขุดหญ้าออก แล้วก็คาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ